안녕하세요 วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้จะพาไปเที่ยว Anyang art park นะครับ สวนศิลปะสุดฮิปอยู่ในกลางหุบเขาเลยนะครับ ก็จะพาไปเดินเล่นนะครับ ชมบรรยากาศกันในช่วง เดือนเมษายนนะครับ ซึ่งปกติในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่มีดอกพอดกดหรือว่าซากุระเกาหลีเนี่ยบานสะพรั่งเต็มเลยนะครับ แต่วันที่ช่วงที่ผมไปเนี่ยต้นเดือนยังไม่บานเลยนะครับ อันนี้โอ้โหเสียใจมากๆเลยนะครับ หลังจากที่กลับมาจากเกาหลีประมาณอาทิตย์หนึ่งเกือบเกือบกลางเดือนเมษาก็บานไปทั่วเลยนะครับ เพราะที่ anyang เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่เป็นแบบว่ามีต้นซากุระหรือต้นพอดกดเนี่ยเรียงรายสองข้างทางเยอะมาก แล้วฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็สวยด้วยเพราะว่าเป็นภูเขานะครับ ใบไม้เปลี่ยนสีก็จะสวยนะครับ เป็นฤดูที่ควรจะมาอย่างยิ่ง อันนี้ก็ เราก็นั่งรถไฟไฟฟ้ามาจากในเมืองสายสีน้ำเงิน แล้วก็มาต่อรถบัสนะครับ สาย ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มาลงตรงท่ารถบัสเลยเนี่ยขึ้นมาตรงนี้จะเป็นวัด ซึ่งเป็นวัดโบราณตั้งแต่สมัยโครยอนะครับ ตรงนี้แต่ก่อนเขาจะมีเป็นที่แขวนระฆังโบราณ แล้วก็มีภาพสลักเนี่ยอายุกว่าพันปีเลยนะครับ โอ้โห เก่ามากๆขลังจริงๆ ระหว่างทางเดินที่เราจะไปสู่ส่วนที่เขามีจัดตั้งงานศิลปะเนี่ยก็จะมีเป็นแบบลำธารเป็นมันไม่ใช่คลองนะมันเป็นเหมือนลำธารแบบขนาดใหญ่อะเออผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันหรือว่าเป็นคลองอะแหละเออง่ายๆเป็นคลองแล้วกัน ก็จะมีน้ำไหลตลอดเวลาซึ่งได้ยินเสียงน้ำรู้สึกมันแบบรีแลกซ์มันผ่อนคลายมากๆแล้วบรรยากาศแบบเย็นๆประมาณ ยี่สิบ องศาเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่ามันฟินมากๆเลยนะครับ แต่ว่าก็ผิดหวังนิดนึงอ่ะที่มาแล้วกะมาดูพอดกดบานด้วยอะไรเงี้ยซึ่งก็มาแล้วก็มีต้นเนี้ยนะครับที่หน้าร้านอาหารเนี่ยมีอยู่ต้นเดียวเลยครับที่บาน นอกนั้นเนี่ยก็คือมันออกช่อนะครับ แต่ว่าดอกมันยังไม่บานนะ นี่ก็จะมีสะพานข้ามเนี่ยระหว่างคลองเขาจะมีสะพานแขวนแบบนี้ให้ข้ามไปนะครับ ซึ่งก็ถ่ายรูปได้สวยนะ ถ้าเกิดขึ้นมาบนเขาเนี่ยก็เป็นบรรยากาศแบบนี้เลย คนเกาหลีเนี่ยถ้าเป็นผู้สูงอายุอะหรือว่าคนที่มีอายุเยอะๆหน่อยนะครับเขาก็ชอบมาเดินเขาปี เขากันในช่วงวันหยุดหรือว่าวันว่างๆ ถ้าเป็นเกษียณแล้วเนี่ยก็มากันทุกวันเลยนะครับ มาเดินเล่นกันมาเป็นกลุ่มเพื่อนฝูงก็บริเวณที่ anyang เนี่ยก็จะมีคาเฟ่พวกร้านกาแฟร้านอาหารเนี่ยเยอะมาก คนที่มาจาก seoul นะครับเขาก็มาเที่ยวมาทานอาหารที่เนี่ย มาทานกาแฟเนี่ยเยอะพอสมควรนี่ขนาดวันธรรมดานะก็พอสมควรเลยนะความแน่นหนาของคนนะครับ อันนี้คือเป็นบรรยากาศเนี่ยเราเดินมาเรื่อยๆเลยนะ ต้นไม้ที่คุณเห็นแห้งๆเหี่ยวๆเนี่ยมันคือต้นพอดกดนะ ถ้ามันช่วงที่มันบานเนี่ยมันก็จะแบบโหบานสะพรั่งแบบว่าเต็มสองข้างทางเลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็จะมีป้ายบอกนะครับ แต่ว่าง่ายๆเลยเราลงรถบัสนะครับ หรือว่ารถเมล์เกาหลีเนี่ยเดินมาเสร็จปุ๊บออกจากท่ารถบัสนะครับ จะมี Tourist Information เข้าไปขอแผนที่ได้ ถ้าไม่ขอก็เลี้ยวซ้ายแล้วเดินตรงตลอด ก็จะเจอกับส่วนที่ เป็นสวนศิลปะนะครับ หรือว่า art park นั่นเองเนี่ยก็จะบอกว่าตรงนี้นะครับ ก็จะมีต่างๆเนี่ยเออบอกจุดต่างๆเนี่ยไป Anyang Peak ยอมบู Temple ยอมบู Temple คือเมื่อกี้นะครับที่ผมไม่ได้เดินขึ้นไปนะเพราะต้องขึ้นเขานะครับ อะไรที่ขึ้นเขาทริปนี้เราของงดนะครับ เพราะว่าเหนื่อยครับ แล้วก็ไม่อยากเดินนะมันเหนื่อยเนาะแล้วอากาศมันก็ไม่ได้ไม่ได้หนาวแบบว่าเดินแล้วเหงื่อไม่ออกนะยี่สิบองศาเนี่ยก็เรียกว่าเหงื่อออกเพราะว่าแดดแรงเหมือนกันเนี่ยเราก็จะมาเจอ street art แบบนี้ ทั่วๆไปนะมันก็มีอยู่หลายจุดแหละคุณต้องสังเกตตาไวหน่อยนะนี่ก็จะเป็นบ้านแบบสามมิตินะถ้าเกิดเราก็ไปถ่ายนะผมก็ไปถ่ายเหมือนกันนะกำลังดึงกับไอ้เจ้าตัวทีเล็กนี่เลยนะครับหวานใจเลย <laughs> ตาหวานมาเลยนะลูกหัวใจนะ อันนี้คือมาเดินที่เนี่ยผมว่าบรรยากาศมาดีด้วยบรรยากาศที่มันเป็นแบบว่าภูเขาเนี่ยสองฝั่งมันล้อมรอบด้วยภูเขาใช่ไหมมันก็คือธรรมชาติแหละเราเดินเราก็รู้สึกว่ามัน relax มีร้านอาหารมีร้านกาแฟแบบโอ้โหน่านั่งอยู่มากมายแล้วก็บรรยากาศริมน้ำเนี่ยปกติไอ้ตรงคลองเมื่อกี้นะครับหรือลำธารเมื่อกี้ถ้ามีช่วงมีน้ำเยอะๆเนี่ยมันก็จะเยอะหน่อยนะแล้วก็สามารถลงไปได้เพราะจะมีบันไดลงให้เป็นช่วงที่ปลอดภัยอ่ะมันจะมีเป็นบันไดให้เราสามารถเดินลงไป ถ่ายรูปได้ตรงนี้ปกติมันจะเป็นน้ำตกตกลงมานะแต่ว่าช่วงที่ผมไปปิดซ่อมครับเขามีการตัดต้นไม้ปรับปรุงภูมิทัศน์อะไรกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวแพนกล้องไปคุณจะเห็นนะก็เลยแบบว่าไม่มีน้ำตกไม่มีอะไรมานะครับถ้าเกิดเราเคยเห็นใน ไอ จี คุณลองไป search ใน ไอ จี ดูนะคุณก็จะเห็นว่าว่าโอ้โหมีคนถ่ายตรงนี้มุมนี้สวยมากๆเลยนะอยู่เยอะเลยนะครับ อันนี้ผมก็เลยตามรอยมาดูนะ การเดินทางจาก seoul เนี่ยมันมาไม่ยากนะใช้เวลาประมาณตีซะว่าชั่วโมงหนึ่งอ่ะเพราะว่าคุณต้องมานั่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินใช่ไหมแล้วก็มาต่อรถบัสต่อรถบัสเสร็จแล้วก็ต้องมาเดินอีกก็ตีซะว่าหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแหละกว่าจะมาถึงจุดหมายตรงเนี้ยที่เป็นสวนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเติมไปตรงสกายวอล์คที่เป็นจุดที่คนเขาชอบถ่ายรูปกันตรงนี้ก็มีจุดเป็นงานศิลปะก็คือมีทั้ง ซึ่งที่เนี่ยครับมันจะมีผลงานศิลปะนะไม่ว่าจะเป็นศิลปินนะครับชาวเกาหลีเองหรือว่าเป็นศิลปินชาวต่างชาตินะครับหลายๆชาติเลยเนี่ยก็ได้มาทำงาน ศิลปะนะครับเพื่อจะเอาไว้โชว์ในสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นงานศิลปะแบบพวก installation อะไรเงี้ยนะครับเป็นประติมากรรมอะไรเงี้ยอยู่ที่เนี่ยเยอะแยะมากมายหลายจุดซึ่งแต่ละจุดก็เป็นจุดที่มันสามารถถ่ายรูปได้แล้วได้สวยอ่ะอันนี้ผมเข้ามาตรงที่เป็นเสากระจกนะเป็นเหมือนกับ เขาวงกตเลยอ่ะแต่ว่าเป็นก็มีลวดลายแบบนี้อย่างที่คุณเห็นนะคนเกาหลีก็มือบอนเหมือนกันนะครับดูดิครับเขียนสลักลายอะไรไว้เต็มเลยนึกว่าจะมีเฉพาะที่เมืองไทยนะครับมาเกาหลีก็เจอนะครับถ้าไปก็อย่าไปทำแบบนี้นะครับไม่ดีครับ อันนี้ไม่ได้ถ่ายดูตัวผมนะแต่ให้ดูพวกลายมือต่างๆที่คนเขาไปสลักเอาไว้บนกระจกนะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเขาวงกตนะก็เดินไปก็จะเป็นแบบวงกลมแบบนี้ครับเป็นขดเหมือนกับก้นหอยนะก็บรรยากาศก็แปลกดีครับแล้วก็ยังมีเป็นประติมากรรมอีกหลายจุดอย่างเช่นอันนี้นะครับก็อยู่ใกล้ๆกันก็มีมุมสวยๆเนี่ยเวลาแสงที่มันส่องผ่านเข้ามามันก็จะเกิดเป็นเงาเป็นการตกกระทบก็สวยงามดีนะเกิดใคร create มุมเก่งๆนะผมว่ามาที่เนี่ยน่าจะได้มุมถ่ายรูปเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยครับ หลังจากที่แวะพาท่านผู้ชมไปเดินบรรยากาศบนเขานะ คราวนี้เรากลับมาเดินบรรยากาศธรรมดากันบ้างนะครับ เพื่อจะไปในจุดที่เป็นสกายวอล์กที่คนนิยมไปถ่ายรูปเนี่ย ระหว่างทางเดินเนี่ยก็จะมีธรรมชาติแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ลำธารเมื่อกี้ที่เราเห็นไปนะ ตั้งแต่ตอนต้นคลิปอะมันก็จะเป็นยาวๆเนี่ยไปถึงจุดตรงที่เราไปถ่ายรูปเลยครับ ระหว่างทางที่คุณเห็นเนี่ย อันนี้ที่เป็นต้นไม้แห้งๆเนี่ยมันคือต้นพอดกดนะ หรือว่าซากุระเกาหลีนะ ซึ่งตอนที่ผมมาเนี่ยมันยังไม่บาน มันแค่ออกดอกแต่มันยังไม่บาน หลังจากที่มันบานเนี่ยก็คือประมาณกลางเดือนเมษาซึ่งปกติเนี่ยปลายเดือนมีนาถึงต้นเดือนเมษาเนี่ย ดอกพอดกดหรือว่าซากุระเกาหลีเนี่ยก็จะบานเต็มแล้วที่เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งเลยนะที่มาเที่ยวเราเนี่ยถ่ายดอกพอดกดหรือว่าถ่ายดอกซากุระเนี่ยได้สวยงามที่หนึ่งเลยครับเป็นสถานที่ใกล้ๆโซลแล้วก็ใกล้ชิดกับธรรมชาติด้วย อันนี้คือสกายวอล์กหลังจากที่เดินมาจากเมื่อกี้นะประมาณห้านาทีก็จะถึงแล้วแต่ตอนนี้ที่เรามาเดินเนี่ยผมว่ามันก็มีความเก่าขึ้นนะเนาะเพราะว่ามันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว ส่วนโค้งที่เป็นเขามุงด้วยแบบแผ่นพลาสติกนะกระจกที่เป็นอย่างเงี้ยใสๆเนี่ยมันก็ดูแบบหม่นๆแล้วบางจุดเขาก็มีการซ่อมเอาเป็นสีฟ้าอะไรมาแปะแทนเนาะมันก็เลยแบบว่าความสวยงามเนี่ยถ้าถ่ายเป็นวิดีโออาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นภาพนิ่งผมว่ายังสวยอยู่เพราะมันเอาไป retouch ได้นะถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยมา retouch ไม่ได้มันก็จะเรียวๆเราก็จะเห็นแบบพวกฝุ่นพวกอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าเวลาแสงส่องลงมาเนี่ยมันก็ยังสวยนะเพียงแต่ว่าตรงนี้มันมัวๆไปเยอะพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะเวลาตามจุดต่างๆถ้าเป็นจุดถ่ายรูปอ่ะเขาจะทำเป็นเครื่องหมายเป็นหมุด เป็นรูปกล้องถ่ายรูปไว้ให้เรานะครับซึ่งเราก็จะรู้เลยว่าตรงนี้เป็นจุดที่ถ่ายรูปแล้วสวย อย่างที่ผมบอกไปถ้าว่าตาถ่ายเป็นวิดีโอเนี่ยอาจจะดูเราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นภาพนิ่งเอาไปแต่งในโปรแกรมที่แต่งรูปต่อเนี่ยผมว่ายังไงก็สวยนะเพราะว่ามุมมองหรือว่าจังหวะที่เขาออกแบบทางเดินเนี่ยมันสวยครับ เมื่อ สี่ห้า ปีก่อนเนี่ยมันก็ยังดูใหม่กว่านี้นะก็ยังถ่ายรูปได้สวยกว่านี้นะโดยรวมอ่ะด้านนอกอะไรก็ยังถ่ายได้สวยนะด้านในนี่ก็สวยแหละแต่ต้องเป็นภาพนิ่งนะแต่ผมว่านะถ้าช่วงที่มีดอกพอดกดหรือว่าดอกซากุระบานแล้วก็ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีอ่ะมาที่นี่ยังไงก็คุ้มเพราะว่าบรรยากาศมันดีแล้วก็จะถ่ายรูปแบบได้สวยมากๆเลยนะยิ่งเป็นทางเดินเนี่ยที่มีซากุระสองข้างทางเนี่ยยาวประมาณเกือบสองกิโลเนี่ยผมว่าโอ้โหถ่ายรูปยังไงก็สวยอ่ะแต่ผมเสียดายช่วงที่ผมมามันยังไม่ไม่บานนะออกดอกแล้วแต่ยังไม่บานนี่ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนนิยมมาถ่ายที่เราเห็นตาม ไอ จี หรือว่าเห็นคนที่เข้ามาเที่ยวที่เมือง anyang แล้วก็โพสตรงที่เป็น Anyang art park ตรงนี้ครับพวก step ในในเงี้ยเขาก็ทำเป็น step แล้วก็จะดูเหมือนกับเป็นคลื่นคลื่นน้ำเป็นลำธารอะไรเงี้ยผมคิดว่าเขาน่าจะได้ไอเดียจากลำธารที่ไหลอยู่ข้างๆทางเดินที่เราเดินมาออกแบบให้เป็นจุดถ่ายรูป ถ้าเกิดใครหามุมเก่งๆเนี่ยผมว่าโหมาที่เนี่ยได้หลายมุมเลยไม่ว่าจะมุม top จากด้านบนสกายวอล์กหรือว่ามุมด้านล่างตรงนี้ก็ถ่ายได้สวย ส่วนใหญ่คนที่มาที่เนี่ยเขาจะมาเดินป่ากันครับ ก็จะเป็นผู้ผู้สูงอายุค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นคนวัยกลางคนเนี่ยค่อนข้างเยอะ เขาจะมาเดินป่ากัน แล้วก็บางส่วนถ้าเป็นแบบพวกวัยรุ่นหรือคนทำงานเนี่ยส่วนใหญ่จะมานั่งร้านกาแฟมันมีคาเฟ่สวยๆเนี่ยอยู่ตามไหล่เขาอีกหลายที่ แล้วก็มีร้านกาแฟมีร้านอาหารเนี่ยค่อนข้างเยอะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนเขานิยมมาเที่ยวมาเดินป่ากันครับ อันนี้ก็จะมีมีสถานที่ที่เขาทำเป็นงานศิลปะแบบนี้เห็นไหมเป็นกำแพงบ้านเป็นอะไรเงี้ยไอ้ตรงนี้ก็สวยนะจุดเนี้ยเพราะมันมีมุมสวยๆเยอะแล้วก็เวลาที่มีแสงอาทิตย์ที่ผ่านลงมาใช่ไหมก็จะมีการตกของเงาอะไรเงี้ยถ้าเราหามุมเก่งๆนะผมว่าโอ้โหถ่ายรูปออกมาดูแบบชิคมาก อันนี้ก็มาจุดต่อไปนี่ตอนแรกผมมองไกลๆจากฝั่งตรงที่เป็นลำธารผมนึกว่าเป็นคาเฟ่ซะอีกนะที่เป็นกระจกสีๆแต่ที่นี่ไม่ใช่ก็คือเป็นงานศิลปะ installation เหมือนกันเนี่ยเขาก็จะมีบอกอ่าที่มาที่ไปไอเดียคอนเซปต์ในการออกแบบอะไรเงี้ยผมขึ้นไปดูแล้วผมได้ไอเดียว่ามันเหมือนกับเป็นห้องเรียนสมัยก่อนเพราะมันจะมีโต๊ะนักเรียนอะไรเงี้ยอยู่ข้างในครับ เราก็เดินขึ้นไปเวลาเดินก็ระวังนิดนึงเพราะมันจะค่อนข้างเตี้ยระวังหัวไปชนกับขอบประตูนะครับขอบทางเข้าครับ ประดับด้วยกระจกสีต่างๆเนี่ยก็สวยดีนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูภาพบรรยากาศไปแล้วกันครับ บรรยากาศเหมือนห้องเรียนจริงๆนะผมว่าแล้วก็ตัวกระจกสีเนี่ยเวลาที่แสงแดดมันส่องเข้ามาเนี่ยแล้วมันตกตามพื้นตามอะไรนะมันสวยจริงๆถ้าเรามายืนถ่ายรูปก็สวยเพราะเวลามันสะท้อนเป็นสีๆเนี่ยมันสวยแบบธรรมชาตินะผมว่ามันก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้ตรงเนี้ยมันดูมีความน่าสนใจ ถ้าเกิดมาที่ anyangartpark เนี่ยมันจริงๆมันมีหลายจุดนะแต่ผมก็เดินไม่ได้ทั่วหรอกเพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายผมก็จะไปเที่ยวที่อื่นต่อนะแต่นี่คือเอามาให้เป็นไอเดียให้ทุกคนดูว่าถ้ามาแล้วเนี่ยถ้ามีเวลาเยอะๆเนี่ยเป็นที่หนึ่งที่สวยและตรงนี้ที่คุณเห็นเนี่ยมันก็คือต้นดอกซากุระหรือว่าต้นดอกพอดกดนะในภาษาเกาหลีเป็นซากุระเกาหลีนะครับเป็นพันธุ์ของเกาหลีเองซึ่งตอนนี้อย่างที่ผมอธิบายไปตอนต้นคลิปก็คือมันยังเป็นแค่ดอกดอกมันยังไม่บาน ช่วงที่มันบานก็คือช่วงกลางเดือนเมษาผมมาเสียดายมากๆเลยที่ไม่ได้มาตรงจังหวะที่มันบานเพราะตามจริงอ่ะดูจากพยากรณ์นะเขาว่ามันจะบานตั้งแต่ปลายเดือนมีนาถึงต้นเดือนเมษาละช่วงที่มาก็เลยยังไม่มีครับตรงนี้ก็จะมีศาลาต่างๆตรงนี้เขา จะมีศาลาเขียนป้ายเป็นภาษาไทยอะไรอย่างนี้ด้วยนะก็จะมีศาลานั่งเล่นเนี่ยอยู่ตามริมน้ำเนี่ยริมลำธารเนี่ยไปตลอดทางเลยครับเนี่ยก็จะเห็นว่าคนเกาหลีเนี่ยก็จะชอบมาเดินป่ากันเนาะ นี่ให้ดูเห็นไหมศาลาก็แต่ละจุดที่เขาจัดวางผมว่ามันเป็นจุดที่แสงตกลงมาได้สวยนะแล้วก็จะมีเป็นพวกกลุ่มต้นสนอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะเลยครับอันนี้คือเป็นลำธารจุดเนี้ยก็เป็นจุดหนึ่งที่คนชอบมาถ่ายรูปนะที่ผมเห็นเนี่ยใน ไอ จี นะจุดนี้ก็เยอะเหมือนกันที่คนเกาหลีก็ชอบมาถ่ายรูปกันเวลาที่มีลำธาร ไหลลงมานะแต่ไม่ได้เยอะนะถ้ามันเยอะมากๆเนี่ยคือเราไม่สามารถลงไปได้แต่ว่าถ้ามีจังหวะที่น้ำไหลนะมันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่สวยเลยครับก็แนะนำว่าเป็นใบไม้เป็นสีก็สวยเช่นเดียวกันครับ อันนี้เราเดินย้อนกลับมาทางจุดรถบัสนะเรามันจะเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันนะครับแต่ก่อนจะทานเราก็ไปเดินชมวิวเมืองก่อนนี่ผมให้ดูนะฝั่งนี้ก็จะเห็นว่าพวกร้านกาแฟร้านอาหารเขาก็ตกแต่งเก๋ดีนะมีร้านขายพวกเครื่องปั้นของปั้นอะไรพวกนี้พวกกระถงกระถางถ้วยชามกะละมังหม้ออะไร ก็มีนะบรรยากาศแบบเออมันดูแบบเป็นเมืองที่มันดูอาร์ตอาร์ตดีแล้วก็พวกตึกหรือว่าร้านอาหารเขาก็มีการตกแต่งแต่ละร้านเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะ อันนี้เรามาส่วนที่เป็นป่านะที่ผมบอกเวลาขึ้นมาเนี่ยก็จะมีแบบเป็นพวกอย่างเงี้ยครับทางเดินเนี่ยเขาก็ทำทางเดินไว้ดีนะมันจะมีส่วนที่เป็นขึ้นเขาเดินขึ้นไปอยู่จุดยอดข้างบนที่เป็นจุดชมวิวได้นะแต่อันนี้ผมไม่ได้ขึ้นไปนะผมก็เดินแค่บริเวณด้านล่างเนี่ยอ่าอันนี้ก็วกมาตรงสะพานอีกรอบนึงนะ บริเวณนี้จะเป็นจุดที่เขาจะเดินเขากันเดินป่ากันครับตรงนี้ก็จะมีที่พ่นไล่พวกฝุ่นต่างๆแล้วก็มีที่พ่นสำหรับกันแมลงด้วยอันนี้ผมให้ดูเห็นไหมเขามีบริการเรียบร้อยเลย ถ้าเกิดใครอยากจะมาเดินป่าเดินขึ้นเขาที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับและเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานในมื้อกลางวันกันครับ มื้อกลางวันวันนี้ผมจะทานอะไรง่ายๆก็คือเป็นกุกซูหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเกาหลีกับเกี๊ยวมันดูนะครับมันดูก็คือเกี๊ยวเกาหลีนั่นเองก็จะมีทั้งแบบนึ่งและแบบต้มเนี่ยเวลาที่เราสั่งมาก็จะเสิร์ฟมาเป็นแบบนี้อันนี้คือเกี๊ยวมาก่อนเป็นอันดับแรกเลยตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเกี๊ยวเกาหลีก็มีทั้งแบบนึ่งและแบบต้มไส้ข้างในเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเกี๊ยวซ่าก็คือจะมีใส่แบบพวกต้นหอมสับหมูสับกระเทียมขิงอะไรพวกนี้ต้นกุ้ยช่ายอะไรเงี้ยอยู่ข้างในเสร็จแล้วก็ห่อด้วยแป้งเกี๊ยวที่จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะเขาจะจีบเป็นแบบนี้ครับทานคู่กับไชเท้าดองหรือว่ากิมจิแล้วก็จะมีน้ำจิ้มซึ่งน้ำจิ้มเนี่ยจะเป็นแบบซีอิ๊วขาวนะครับใส่งามา มาแล้วครับจานหลักก็คือจะเป็นกุกซูสั่งมาสองแบบก็คือเป็นบีบิมกุกซูแล้วก็เป็นกุกซูธรรมดาใส่น้ำซุปนะแล้วก็จะมีใส่ ฟองเต้าหู้ทอดมาด้วยเป็นแบบนี้ครับ ส่วนตัวบิมบิมกุกซูเนี่ยมันจะคล้ายๆข้าวยำหรือว่าบิมบิมบับนั่นเองก็คือเราก็ต้องคลุกซอสโคชูจังลงไป ซึ่งแต่ละร้านเขาก็จะมีรสชาติที่ต่างกันแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นหวาน นะครับ เป็นหวานเค็มเผ็ด แล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆนะ เวลาคลุกก็จะมีพวกสาหร่ายแห้งมีผักอะไรต่างๆ มากมายใส่ลงไป แล้วก็ถ้าเป็นกุกซูแบบเป็นน้ำเนี่ยก็จะเป็นมีทั้งแบบน้ำใสแล้วก็เป็นน้ำข้น ถ้าเป็นน้ำข้นเนี่ยก็คือมันเกิดจากการที่เขาต้มกระดูกหมูกระดูกวัวนะครับจนเป็นแบบสีขาวขุ่นๆเลยคล้ายๆน้ำซุปราเมงที่เป็นทงคัตสึเนี่ยเวลากินก็ก็จะกินคู่กับกิมจิไชเท้าดองอย่างที่ผมบอกแล้วครับ อันนี้คือมันดูเห็นไหมหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆเนี่ยเรียกว่ากินอิ่มเลยเพราะว่าเมนูที่เป็นกุกซูมันจะไม่มีเนื้อสัตว์เลยแต่บางร้านเขาจะมีนะ แต่ว่าใส่นิดหน่อยจะเป็นพวกหมูสับหรือเนื้อสับแต่ถ้าเป็นบีบิมกุกซูเงี้ยจะไม่ใส่เลย แล้วส่วนผักที่เขาใส่บางทีก็จะเป็นพวกผักพื้นบ้านในตัวจังหวัดนั้นนะ
ต่างจากเส้นหมี่ขาวที่บ้านเรา ถ้าเป็นเส้นหมี่ของบ้านเราก็จะเป็นที่ทำจากข้าวเจ้านะก็จะแห้งๆแต่มันก็จะมีความเหนียวหนึบๆจะเหนียวๆอันนี้อร่อยนะ เวลามาที่ เที่ยวที่เกาหลีไม่ว่าจะไปเมืองไหนผมก็ชอบทานเพราะแต่ละที่เขาก็จะมีสูตรของเขาแต่ละร้านเนี่ยที่ไม่เหมือนกันในการทำสูตรน้ำยำแล้วก็พวกเครื่องปรุงพวกผักต่างๆก็จะต่างกันด้วย แต่จะบอกว่าพวกนี้จะไม่มีเนื้อสัตว์ถ้าอยากกินเนื้อสัตว์ก็อาจจะต้องสั่งอย่างอื่นมาเพิ่มอย่างเช่นเกี๊ยวอันนี้นะครับ เวลาที่กินตัวเกี๊ยวเนี่ยแป้งก็จะ เหนียวเหนียวหนึบหนึบคล้ายๆแป้งเกี๊ยวซ่า ข้างในก็จะเป็นหมูสับกับ ต้นกุยช่าย แล้วก็กระเทียมปรุงรสมามีพริกทงพริกไทยก็จะเผ็ดๆนิดนึงค่ะคล้ายๆไส้เกี๊ยวเกี๊ยวซ่าบ้านเราครับ ถ้าเกิดมาเกาหลีก็ลองทานเมนูนี้ดูนะครับ นอกจากหมูย่างแล้วก็ยังมีเมนูพื้นๆอย่างเงี้ยที่ คนเกาหลีก็กินเป็นประจำเนี่ยรสชาติก็อร่อยราคาราคาไม่แพง
สำหรับทริปที่มาเที่ยวเมือง anyang แล้วก็ anyangartpark นะก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ ทริปต่อไปจะพาไปเที่ยวที่ไหน ติดตามกันได้นะครับในช่อง Let's Eat and Travel สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบสวัสดีครับ